ท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายวุฒิสาร ตันไชยเลขาธิการ สถาบันพระปกเกล้าขออนุญาตใช้เวลา สั้นๆในการกราบเรียนถึงรายงานประจำปีของ ภารกิจของสถาบันพระปกเกล้าประจำปี 2563 ซึ่งผมขออนุญาตที่จะชี้แจงสั้นๆครับว่าสถาบัน มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นสถาบันวิชาการชั้นนำด้านการพัฒนาประชาธิปไตยธรรมาภิบาลสันติวิธี เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับโดยมีพันธกิจทั้งสิ้น7พันธกิจด้วยกันนะครับพันธกิจแรกเป็นพันธกิจเรื่องของการศึกษาวิจัยพันธกิจที่2เป็นพันธกิจที่ว่าด้วยเรื่องของการศึกษาอบรมให้ความรู้พันธกิจที่3เป็นพันธกิจว่าเรื่องการส่งเสริมงานวิชาการของรัฐสภา พันธกิจที่4เป็นการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจให้กับพลเมืองพันธกิจที่5เป็นเรื่องของการสร้างความร่วมมือองค์กรทั้งในและต่างประเทศพันธกิจที่6เป็นการส่งเสริมพัฒนาพิพิธภัณฑ์และการให้ความรู้เป็นแหล่งเรียนรู้พระปกเกล้าศึกษาและพันธกิจที่7เป็นการบริหารกองทุน ในปีงบประมาณ 2563 ครับสถาบันพระปกเกล้าได้รับ งบประมาณทั้งสิ้น 390,654,930 บาท ด้วยมีการแบ่งจัดสรรในงบประมาณตามพันธกิจ7พันธกิจนะครับตามตัวเลขซึ่งปรากฏอยู่ใน เอกสารหน้า 39 นะครับ หากพิจารณาถึงยุทธศาสตร์ของสถาบันซึ่งเรากำหนดยุทธศาสตร์ไว้6ยุทธศาสตร์ด้วยกันซึ่งเป็นแผน5ปีนั้นก็จะปรากฏโครงการ89โครงการตามเอกสารในหน้า41ครับ ในปี 2563 สถาบันได้รับผลกระทบจากภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับทำให้เราต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนการวิจัย แต่ก็เป็นส่วนที่ดีครับที่ทำให้สถาบันมีแรงผลักดันมากขึ้นในการที่จะ เปลี่ยนสถาบันเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรดิจิทัลมากขึ้น
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี
ในหลักการ3หลักการคือการมีความรู้ นะครับเรื่องของการมีจิตสาธารณะต่อสาธารณะ และสุดท้ายคือการที่จะเคารพในคุณสมบัติของความซื่อตรงครับโครงการทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในหน้า68ถึงหน้า79ครับ ยุทธศาสตร์ที่3ครับเป็นยุทธศาสตร์การสร้างความเป็นพลเมืองซึ่งสถาบันได้ให้ความสำคัญมาโดยตลอดแม้ว่า ไม่ได้รับ งบประมาณในเรื่องของการพัฒนาศูนย์การเมืองภาคพลเมืองใน56จังหวัดนะครับแต่ภารกิจของเราก็ทำทั้งในระดับของโรงเรียนในระดับของเยาวชน แล้วก็ในระดับของศูนย์การเมืองใน56จังหวัดครับรายละเอียดปรากฏอยู่ในหน้า80ถึง92ครับ ด้านงานที่4ครับเป็นงานส่งเสริมงานวิชาการของรัฐสภาซึ่งเราได้ทำการวิเคราะห์กฎหมายจัดสื่อแล้วก็ระบบสนับสนุนงานวิชาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดตลาดนัดวิชาการเพื่อให้ท่านสมาชิก ได้มีโอกาสเข้าไปรับรู้ถึงเรื่องใหม่ๆนะครับรายละเอียดทั้งหมดปรากฏอยู่ตั้งแต่หน้า93ถึงหน้า111ครับ ยุทธศาสตร์ที่5คือด้านพิพิธภัณฑ์ครับเราได้จัดทั้งนิทรรศการพิพิธภัณฑ์เสมือนจริงและก็ขณะนี้เราได้ดำเนินการเสร็จแล้วคือศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยซึ่งจะรอการเปิดอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ครับเมื่อหมดภาวะโควิดนะครับรายละเอียดทั้งหมดก็ปรากฏอยู่ในเอกสารครับ ด้านสุดท้ายคือด้านการพัฒนาองค์กรครับสถาบันได้สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานในต่างประเทศเป็นจำนวนมากครับและก็มีกิจกรรมร่วมกันแม้ว่าจะมีภาวะของการแพร่ระบาดก็ตามแต่ว่าสถาบันก็ใช้วิธีการในการที่จะใช้ระบบออนไลน์นะครับรวมไปถึงเรื่องของการ พัฒนาบุคลากรภายในของสถาบันเองครับรายละเอียดทั้งหมดปรากฏอยู่ในหน้า135ถึงหน้า151ครับ ในส่วนของการตรวจสอบโดยคณะกรรมการ นะครับในการตรวจสอบโดยของคณะกรรมการออดิตนะครับก็จะพบว่า สถาบันได้รับคะแนนประเมินอยู่ที่ 99.19 นะครับโดยที่กรรมการออดิตนั้นได้กำหนดตัวชี้วัดไว้ทั้งสิ้น19 ตัวชี้วัดครับ เอกสารปรากฏอยู่ในตั้งแต่หน้า153นะครับ สถาบันได้ดำเนินการตามข้อคิดเห็นที่ได้รับความเห็นและข้อเสนอแนะจากรัฐสภาทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาครับรายละเอียดปรากฏอยู่ในหน้า160ถึงหน้า165ครับ และประการสุดท้ายครับสถาบันก็ได้ดำเนินการตรวจสอบสถานะทางการเงินและบัญชีซึ่งในการตรวจสอบบัญชีของสตง.ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆในการดำเนินงานของสถาบันครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานไปยังท่านสมาชิกครับว่านี่เป็น ภารกิจที่สถาบันดำเนินการในปีงบประมาณ 2563 ครับและขอ ยินดีที่จะรับคำแนะนำเพื่อพัฒนาให้สถาบันทำหน้าที่ ได้อย่างเต็มที่ต่อไปครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับรายงานรายละเอียดปรากฏตามเอกสารที่สมาชิกได้ไปแล้วนะครับ ต่อไปนี้อนุญาตให้สมาชิกที่มีความประสงค์จะสอบถามได้ถามนะครับท่านแรกคุณณัฐวุฒิ